เปิดเบื้องหลัง Jaecoo ไฟว์ EV หั่นราคาแบบนี้จะไปรอดไหมซ้ำรอย NETA หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ รถไฟฟ้าของคุณไม่ควรถูกมองข้าม The Next Shine and Shield มือหนึ่งด้านการปกป้องสีรถ ทั้งเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก ติดฟิล์มกันรอย ติดฟิล์มสีครบวงจรในที่เดียว รถที่คุณรักควรได้รับการดูแลอย่างมืออาชีพกับ The Next Shine and Shield เค โอ เค จาก Leasing กสิกรไทย เช็คก่อน โอเคก่อน รู้วงเงินพร้อมออกรถได้ที่โชว์รูมทั่วไทย สมัครง่ายรู้ผลไว ทำเองได้ทุกที่ ยินดีต้อนรับสู่รายการข่าวรอบโลก EV กับ Daily อี วี News นะครับ อัปเดตข่าวสารที่ยืนยันยนต์แห่งอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว พบกับผมเวลอีกเช่นเคย เรียกได้ว่าวันนี้ตลาดรถ EV นี่ร้อนเผาเลยนะฮะ หลังจากมีการเปิดตัวรถค่ายน้องใหม่กับ Jaecoo Omoda นะครับสำหรับเจ้าตัว Jaecoo ไฟว์ EV นะ รถ บี เอส ยู วี ที่ราคาเริ่มต้นไม่เกิน หกแสน บาทนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ หกแสน เมื่อก่อนซื้อได้แค่ Vios เท่านั้นนะ วันนี้ หกแสน คุณได้ บี เอส ยู วี นะ แถมตัวนี้นะเป็นขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หลายคนก็บอกโหหั่นราคามาขนาดนี้เนี่ย มันจะไปต่อได้ไหม มันยั่งยั่งยืนหรือเปล่านะครับ เหมือนอารมณ์ขายของตีหัวเข้าบ้านนะครับ แถมราคาเลขนี่ก็คุ้นๆนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ราคาเหมือนค่าย NETA ที่เขาเปิดตัวไปนะครับ เขาบอกโห อย่างนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้ไหมนะครับ แถมวันนี้นะฮะศูนย์ให้บริการก็เป็นศูนย์ NETA เดิม ที่หันไปทำ Omoda Jaecoo ค่ายน้องใหม่นี่เองนะครับ อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นนะครับ ทุกอย่างเหมือนลงมาที่เดียวกันนะ หลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าโอ้โหนี้จะอยู่ในไทยนานแค่ไหน แต่วันนี้ต้องบอกว่าเขาถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ เพราะมียอดจองกวาดไปถึง หกพันห้าร้อย คันจากงาน Big Motor Sale ที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นกระแสถล่มทลายเกิดกระแสไวรัลหลายคนก็ให้ความสนใจนะ มันเป็นรถสไตล์ boxy นะฮะ อารมณ์เหมือน Range Rover นะ แต่ราคาไม่เกิน หกแสน นะครับ ขับก็หล่อนะ แถมเป็นขุมพลังไฟฟ้าก็ประหยัดนะครับ ทีนี้เราก็เลยอยากมาดูกันนะว่า เอ้ย เบื้องหลังเนี่ยที่หลายคนบอกว่าเฮ้ย ราคาถูกขนาดนี้มันมีอะไรซ่อนหรือเปล่า มันมี hidden agenda อะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังที่เขาทำราคาได้ถูกบ้ายนะครับ เพราะจริงๆ ราคาของเจ้าตัว Jaecoo ไฟว์คันนี้นะฮะเขาบอกว่าราคาเต็มเนี่ยมันจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะ ซึ่งเขาลดไป แปดหมื่น บาท โอ้โห ก็คือยอมขาดทุน แปดหมื่น บาทนะ และตัวรุ่นท็อปหรือรุ่น Max นะฮะ จากราคาปกติ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เหลือเพียงแค่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถามว่ามันประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จนะฮะ แต่ไอ้เงิน แปดหมื่น บาทเบื้องหลังเนี่ยที่คุณจะต้องจ่าย subsidize ลงไปอ่ะมันคุ้มกันหรอ คุณเอาตรงไหนมาจ่ายหรือเปล่า มันจะทำให้บริษัทขาดทุนเหมือนเผาเงินทิ้ง เหมือนอารมณ์เหมือน Mad Unicorn ที่พอถึงวันหนึ่ง cash flow ไม่มีนะครับ ขาดทุนอยู่เรื่อยวันหนึ่งก็เจ๊งและอยู่ไม่ได้ กลายเป็นว่าก็ลอยแพลูกค้าอย่างที่เราเจอกันคนที่ใช้รถ NETA อย่างที่ผ่านมานะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะผมจะค่อยๆเล่านะว่าที่ไป ที่มาเป็นยังไงนี่คือเรามาชวนวิเคราะห์กลยุทธ์การทำตลาดของ Jaecoo ไฟว์ EV กันมาเริ่มกันที่คำถามว่าทำไมเขาถึงกล้าหั่นราคานะครับหรือมันเป็นเพราะสงครามราคาการแข่งขันในประเทศไทยมันดุเดือดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าวันนี้นะหากพูดถึงการแข่งขันสงครามราคาในบ้านเราวันนี้นะฮะจากจีนเริ่มมาสู่ที่ประเทศไทยแล้วนะครับแต่ถ้าเทียบกับเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่าก็ดูเดือดระดับหนึ่งนะแต่เป็นการแข่งขันระหว่างค่ายรถญี่ปุ่นกับค่ายรถจีนที่มาในกลุ่มพลัง EV นะครับจะเห็นว่าคู่แข่งเขาคือค่ายญี่ปุ่นซึ่งเป็นฐานเดิมในประเทศไทยนะผู้ใช้รถเรามั่นใจรถไฮบริดก็ไปญี่ปุ่นนะฮะแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยคนบอกเฮ้ยจีนมันก็ดูราคาคุ้มค่าแถมถูกกว่านะครับมันก็เลยเป็นการแข่งขันระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะฮะเขาเรียกว่ามันเป็นการแข่งขันที่ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นกับจีนและมันเป็นระหว่างจีนกับจีนด้วยกันนะครับอารมณ์ก็คือเปลี่ยนจากสนามจากประเทศจีนมาอยู่ในประเทศไทยนะนั่นก็เพราะว่าวันนี้เรามีผู้เล่นในตลาดมากขึ้นนี่เองนะครับไม่ว่าจะเป็นแรกๆก็มี เอ็ม จี เค เอส Wall Motor บี วาย ดี จี เอ ซี Aion นะครับอ่ะมีอะไรอีกอ่ะ Deepal ฉางอันมีวันนี้นะฮะก็เข้ามาก็คือ Omoda and Jaecoo แถมมี Chery เข้ามาอีกนะก็คือเดียวกันนะเข้ามา Geely Auto ทุกคนต่างมาชิงส่วนที่เรียกว่าหัวหาดหรือ segment นะถ้าเทียบกับเมื่อก่อน สองถึงสาม ปีที่แล้วมันเป็นสงครามราคาก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ได้มี segment เยอะขนาดนี้นะครับทุกคนก็จะแบบกินแบบ segment กว้างๆกินกำไรหนาๆได้นะอันนี้พูดถึงค่ายรถ EV จีนนะครับแต่ณวันนี้นะฮะพอมันมีคู่แข่งเข้ามาหลายๆแบรนด์เข้ามาทุกคนก็พยายามหาช่องว่างก็คือหากลุ่มตลาดนะตอนแรกถ้าเข้ามาถ้าใครจำได้เราเริ่มจาก บี เอส ยู วี ก่อนก็คือพวกกลุ่มที่เป็น เอส ยู วี crossover ตามมาก็เป็นกลุ่มรถเก๋งนะ D segment นะฮะอย่างเจ้าตัวรถเก๋ง บี วาย ดี Seal เอามาชน Camry นะครับแล้วก็เป็นรถเก๋งไซส์กลางนะฮะมาชนพวกกลุ่ม Altis นะครับแล้วก็เริ่มมา City Car มาเป็นรถตู้ไฟฟ้าเห็นไหม segment มันก็เริ่มมีมากขึ้นค่อยๆถูกใส่ถูกใส่ซึ่งมันก็กลายเป็นว่ารถแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็จะมี range ราคาที่มันถูกแทรกเข้ามาซึ่งตอนแรกมันไม่มีมันไม่มี segment ช่องว่างมันจะเป็นอย่างนี้นะครับพอกลุ่มนี้มาใส่ตรงนี้อ่ะตรงนี้มาใส่ช่องนี้มันกลายเป็นว่าสงครามราคามันก็จะแข่งขันกันใน segment นั้นๆนะครับมันจะไม่กว้างเหมือนช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่ตัวเลือกมันยังน้อยวันนี้ตัวเลือกเยอะมากพูดง่ายๆคุณกำเงินล้านหนึ่งวันนี้บอกเลยนะเลือกรถจนปวดหัวจริงๆนะเพราะตัวเลือกมันเยอะจริงๆนะครับดังนั้นนะแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์เนี่ยพอวันนี้แต่ละ segment เริ่มมีผู้เล่นนะฮะเขาก็จะพยายามยึดทีละ segment ให้ได้นะครับสงครามราคาวันนี้จึงเป็นสงครามราคาห้ำหั่นระหว่างจีนกับจีนนะฮะแล้วก็ดูเป็น segment segment หรือเป็นกลุ่มรถด้วยกันไปนะครับอย่างเจ้าตัว Jaecoo ไฟว์ EV เนี่ยคือเอามาหั่นแข่งกลุ่ม segment ที่เป็น บี เอส ยู วี โดยเฉพาะเอามาชนใครบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี Atto สามอ่าอันนี้ชนเต็มๆนะฮะ Deepal เอส ศูนย์ ห้า นะครับ Aion Y Plus อ่านี่ก็ชนเหมือนกันนะครับ Geely นะครับ Auto อี เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยมาชนเต็มๆดังนั้นฮะตัวนี้เขาก็เลยเอามานะด้วยจุดแข็งก็คือราคาเข้าถึงง่ายและเป็นรถสไตล์ boxy นะก็คือเป็นรถที่มันดูแบบคลาสสิกดูแบบลุยๆดูแบบ Range Rover วิ่งได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดขายที่เขาเอามาสู้นะครับทีนี้อ่ะมาพูดถึงสองราคาราคาเสร็จแล้วนะฮะเราต้องมาดูว่าเหตุผลเบื้องหลังเขามี backup อะไรบ้างมาเหตุผลข้อแรกนะครับก็คือเป็นเหตุผลเพื่อทำการตลาดให้เป็นไวรัลนี่เองนะฮะต้องบอกว่า Jaecoo นะครับหรือ Omoda Jaecoo ไฟว์ EV เนี่ยมาที่หลังเพื่อนเลยนะครับนั่นก็แปลว่ามันมีตลาดที่เขาครองไว้อยู่แล้วนะมีคนเข้ามากินตลาดใน segment นั้นๆแล้วโดยเฉพาะกลุ่ม บี เอส ยู วี ที่คนมาตั้งแต่แรกๆเลยนะเขาก็คิดกลยุทธ์ว่าเฮ้ยจะทำยังไงเนี่ยให้มันกลายเป็นไวรัลให้มันมีผู้ใช้อย่างรวดเร็วนะเพราะอย่าลืมว่าเขาเปิดมาเนี่ยสองรุ่นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น เจ ซิก นะครับที่เป็นพลังงานไฟฟ้านะก็ยังไม่ได้ปังสักเท่าไหร่นักนะครับตัวที่สองก็เป็น เจ เซเว่น ที่เป็นขุมพลัง พี เอช อี วี โอ้โหอันนั้นก็ยิ่งนิ่งหนักนะฮะเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยตัวที่สามหมัดเด็ดเนี่ยเขาต้องยอมไม่ได้นะต้องทำให้มันเป็นไวรัลให้มันปังให้ได้นะเพราะว่าถ้ายอดมันน้อยการตั้งโรงงานมันก็ไม่คุ้มนี่เองนะครับเขาก็เลยทำราคามานะเขาเห็นว่าเฮ้ย บี เอส วี ถ้าราคาไม่เกิน หกแสน เนี่ยนะฮะมันน่าจะปังนะเหมือนอย่างตัว Aion ยู ที ที่เปิด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน อันนั้นก็กลายเป็นไวรัลไปแล้วนะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเอาตรงนี้แหละมาเป็นตัว game changer หรือตัวพลิกเกมนะซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะหลายคนก็พูดถึง Jaecoo ไฟว์ EV นะตัวนี้นะเพราะว่าเป็น บี เอส วี ไฟฟ้าราคาไม่เกิน หกแสน แถมได้ผลลัพธ์นะมียอดจองไปถึง หกพันห้าร้อย คันในงาน Big Motor Sale ที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะครับมันกลายเป็นเครื่องมือจิตวิทยาการตลาดนะว่าเฮ้ย บี เอส ยู วี เนี่ยมันต้องไม่เกิน หกแสน มันถึงจะคุ้มนะเล่นได้ว่าเจ้าตลาดเดิมนะอย่างเจ้าตัว บี วาย ดี Atto สามเนี่ยเขาเรียกว่างงทำอะไรไม่ถูกนะครับโอ้จะแก้เกมยังไงมึงทุบราคาขนาดนี้ขนาดเจ้าพ่อจอมลดราคายังแบบงงขนาดนี้นะครับซึ่งอย่างที่รู้กันว่าเขายอมขาดทุนคันละ แปดหมื่น อ่ะเราก็เลยเป็นเหตุผลที่สองนะครับว่ายอมขาดทุนคันละ แปดหมื่น เนี่ยแล้วมันจะอยู่ได้เหรอไอ้ส่วนที่เขาบอกว่าขาดทุนเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นขาดทุนกำไรก็ได้นะครับเขาหาเงินตรงไหนมาโปะนะครับอย่างแรกเลยนะฮะต้องบอกว่าเขามีรัฐบาลสนับสนุนนะครับก็คือต้องบอกว่า Omoda Jaecoo เองเนี่ยบริษัทแม่ก็อยู่ที่จีนเหมือนกันนะครับซึ่งที่จีนเขาก็มีการสนับสนุนเรื่องของ EV อยู่แล้วนะครับเพราะวันนี้ EV ในจีนเนี่ยมันกลายเป็นฟองสบู่นะมันแข่งขันกันเยอะนะรัฐบาลให้สนับสนุนดอกเบี้ยถูกนะค่าเช่าที่ถูกการส่งเสริมการส่งออกทั้งหลายภาษีภาษีนะฮะเรื่องของการค้ำประกันมีให้หมดนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ตลาดข้างในมันกำลังซื้อมันไม่มีแล้วเลยต้องถูกผลักออกมาต่างประเทศนะฮะซึ่งประเทศที่วันนี้อ้าแขนรับนะก็คือประเทศไทยที่มีความเพียบพร้อมนะอย่าเรียกว่าเป็นทางเลือกมันเป็นทางรอดของแบรนด์จีนเลยดีกว่านะครับจะไปที่อื่นก็โดนกีดกันนะส่งไปยุโรปอเมริกาก็ไปไม่ได้เขาก็เลยมองว่าวันนี้ถ้าจะมาไทยให้ได้จะยึดหัวหาดให้ได้ต้องขายให้ได้จำนวนเยอะๆนะครับก็เลยลดราคานะฮะได้เงินสนับสนุนมาแล้วนะครับแถมยังมีนะฮะเรื่องของแพ็กเกจ EV สามจุดห้า นะครับถ้าขายคนรู้นะเรามีแพ็กเกจ อี วี สามจุดห้า ถ้าคุณเข้ามาการนะครับคุณต้องมาตั้งโรงงานผลิตพอจะมาตั้งโรงงานผลิตแล้วคุณมี volume ไหมคุณขายได้เยอะหรือเปล่าผลิตน้อยต้นทุนก็ไม่คุ้มนะครับนี่ไงเขาก็ได้มาเขาก็เลยได้มาเด้งที่สองนะครับพอได้จำนวนเยอะก็เลยมาได้มาตรการ อี วี ซึ่งช่วยไปอีก หนึ่งแสน บาทนั่นแปลว่าจากของเดิมขาดทุน แปดหมื่น นะฮะลบไป หนึ่งแสน ติดบวก สองหมื่น อ่าก็กลายเป็นว่าเป็นการลงทุนการตลาดที่ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวด้วยกันนะครับและอันที่สามนะฮะถ้าทำเงินนะถ้าบอกว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าคุณตีหัวเข้าบ้านแล้วอะแล้วธุรกิจมันไม่ทำเงินมันจะอยู่ยั่งยืนไหมนะครับสไตล์การทำธุรกิจนะอย่าง อี วี นะของค่ายจีนนะเขามาเป็น Ecosystem นะครับซึ่งเขาก็มองแน่นอนนะเรื่องของหลังการขายนะไม่ว่าจะเป็น Finance อันนี้เราอ้างอิงในโมเดลจีนนะประกันอะไหล่ซอฟต์แวร์นะครับอันนี้คือส่วนที่จะขายพ่วงนะคือกำไรของจริงของโมเดลการทำธุรกิจของรถ อี วี ในประเทศจีนเป็นไงบ้างครับสามเหตุผลที่ผมบอกไปนะอารมณ์เหมือนเล่นหมากรุกจีนนะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะมีความแยบยลในการวางแผนนะครับนี่ความลึกซึ้งนะหลายคนนะถ้าทำธุรกิจจีนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยกำไรตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวไปเอาส่วนอื่นแทนนะครับมันเป็นแบบนี้นะฮะกลยุทธ์นี้เราเรียกว่า Shock and Scale Strategy นะครับหรือทุบราคายึดตลาดสร้างฐานผลิตนะฮะแล้วก็ล็อก Ecosystem เอาไว้นะครับซึ่งอันนี้เขาดูทั้ง Supply Chain ทั้งชิ้นส่วนรวมทั้งแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ของ Jaecoo แอบบอกนะว่าเขาใช้ของ ซี เอ ที แอล นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่เบอร์หนึ่งของโลกซึ่ง ซี เอ ที แอล เนี่ยเขาก็มีแผนที่จะขยายตลาดแบตเตอรี่ในโซนประเทศไทยด้วยนะครับทีนี้นะฮะไหนๆพูดถึงการผลิตแล้วนะสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือเรื่องของเงินสนับสนุนหรือมาตรการ อี วี สามจุดห้า นี่เองนะครับตั้งแต่ช่วงกลางนะฮะกลางเดือนและปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการปรับเงื่อนไขเนี่ยทำให้คนที่เข้ามาลงทุนโดยเฉพาะค่าย อี วี จี วันนี้เริ่มหายใจหายคอได้เริ่มยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับเพราะอย่าลืมว่าวันนี้ตลาดในประเทศไทยนะฮะหลายคนบอกว่าโหวันนี้มันก็มันก็เหนื่อยอะเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าคุณเน้นให้ขายในประเทศอย่างเดียวแล้วใครจะมีกำลังซื้อนั่นหมายความว่าถ้าคุณบอกว่าต้องเร่งผลิตคืนตามโควต้าโดยเฉพาะแบรนด์ที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะมันเน้นขายในประเทศอย่างเดียวนั่นแปลว่ารถจะเฟ้อมากๆนะครับมันจะลดราคาทำให้ค่ายรถเนี่ยต้องแข่งกันดั้มราคาเพื่อขายออกให้ได้นะเพื่อชดเชยมาตรการ อี วี ที่เขานำเข้าเข้ามานี่เองนะครับเขามองว่าวันนี้เนี่ยผู้ผลิต อี วี จี เนี่ยที่หมายมั่นตั้งมือเนี่ยมาตั้งโรงงานในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้มองตลาดประเทศไทยอย่างเดียวหรอกครับเขามองตลาดส่งออกโดยเฉพาะอาเซียนนะฮะถึงแม้ส่งออกจากจีนไปจะโดนกีดกันแต่ถ้ามาตั้งในประเทศไทยซึ่งประเทศเรามีความแข็งแกร่งเรื่องของ supply chain รถยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์อยู่แล้วนะครับการที่เขาผลิตและส่งออกได้นะก็ใช้สิทธิ์ เอฟ ที เอ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียพวงมาลัยฝั่งขวานะครับหรือ Free Trade Agreement ในโซนอาเซียนด้วยกันอย่างอินโดนีเซียนะครับเขาก็มองว่าเนี่ยเราสามารถส่งออกได้นะฮะซึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนะบอกว่าคิดเป็น นะฮะถ้าคุณส่งออกเนี่ยจะคิดเป็น หนึ่งจุดห้า คันต่อการนำเข้า หนึ่ง คันนะครับซึ่งอันนี้นะก็ถือว่าเป็นการยืดหยุ่นนะทำให้ผู้ผลิตเนี่ยสามารถเร่งส่งออกได้นะตอนนี้ก็มีหลายคนทำนะไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี ก็ทำแล้วนะครับ Jaecoo ก็มองนะครับว่าเออถ้าคุณมาตั้งโรงงานในไทยเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเน้นทุบราคาอย่างเดียวนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะทาง Jaecoo ก็ประกาศแผนออกมาแล้วนะครับว่าจะตั้งโรงงานในประเทศไทยนะหลังจากที่ครบรอบมาครบหนึ่งปีนะครับแล้วก็มีแผนนะตั้งโรงงานอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยก็คือนำเข้ามาแล้วก็จะเป็น ซี เค ดี นะฮะ ซี เค ดี ก็คือเอามาเป็นน็อกดาวน์แล้วมาประกอบในบ้านเรานะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาทำ local content ก็คือการผลิตในประเทศไทยโดยเน้นชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศไทยมากขึ้นนี่เองนะครับซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางรัฐบาลไทยเนี่ยหมายมั่นปั้นมือนะอยากให้เกิดอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์สมัยใหม่ในประเทศไทยแทนกับยานยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับซึ่งนะฮะทาง โอ เจ ก็ตั้งเป้านะว่าจะเริ่มผลิตในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สิงหาคมจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วนะฮะโดยตั้งต้นนะฮะว่าจะผลิตให้ได้นะครับตัว capacity หรือกำลังการผลิตอยู่ที่ ห้าหมื่น คันต่อปีนะครับแล้วก็จะขยายต่อขึ้นไปนะครับเป็นถึง แปดหมื่น คันต่อปีในเฟสถัดไปก็ถือว่าวันนี้ Omoda Jaecoo นะฮะมาประเทศไทยเต็มสูบแล้วนะครับโดยมีเจ้าตัว Jaecoo ไฟว์ EV เป็นกองทัพหน้าที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะและแล้วก็มาถึงคำถามที่หลายคนรอคอยมากที่สุดนะฮะนั่นก็คือ Jaecoo จะซ้ำรอย NETA หรือไม่นะครับเพราะหลายคนบอกว่าโอ้โหเปิดราคามาก็ใช่ศูนย์ก็เป็นศูนย์เดิมของ NETA อีกนะต้องบอกว่า NETA นะเป็น case study นะครับที่หลายคนก็รู้นะฮะว่าโอ้โห วันนี้เนี่ยถึงเขาไม่ประกาศออกมาแต่ในเชิงพฤตินัยแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูแลเรื่องของ warranty อยู่แล้วนะครับคนใช้ก็เหมือนถูกลอยแพแบบไกลๆนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ลองทำโครงการช่วยเหลือนะก็คือการเปลี่ยนสัญญาซึ่งก็ทำได้ระดับหนึ่งนะแต่คนที่นะยังใช้อยู่นะครับเราก็พยายามหาเครือข่ายคนที่ใช้นะครับแล้วก็อู่ที่ให้บริการสามารถเช็คระยะสามารถไปทำ service เองได้นะครับแต่อันนี้มันแค่ไม่มี warranty รับประกันเรื่องของตัวชิ้นส่วนนี้เองก็ต้องมาอยู่กันไปนะตามยถากรรมนะครับซึ่งอย่าง NETA เองนะก็วันนี้นะในฝั่งรัฐบาลเองก็มองว่ามันเป็นตัวอย่างของความเสี่ยงค่ายรถ EV จีนที่มาอยู่ในประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาดทุนการถอน dealer นะครับแถมวันนี้ dealer ก็ยังฟ้องร้องกับแบรนด์อยู่เลยนะฮะเออเรื่องของเสียงบ่นลูกค้าที่ว่าเฮ้ยทำไมลอยแพนะครับซึ่งถ้ามาดู Jaecoo ไฟว์นะฮะซึ่งก็เปิดตัวกลยุทธ์อารมณ์เดียวกัน Early Bird ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะก็เลยถามว่าเฮ้ยมันจะตามกันไปหรือเปล่านะครับถ้ามาดูบริษัทแม่ก่อนบริษัทแม่ของ NETA เนี่ยโฮซอนออโต้นะครับสิ่งที่ทำให้ NETA เกิดวิกฤตทางการเงินนะฮะมันก็คือจากการขาดทุนนี่เองนะครับจากบริษัทแม่ย้ำไม่ได้ว่าจากประเทศไทยนะครับแต่เกิดจากบริษัทแม่พอแม่มีปัญหาลูกก็ยังไม่แข็งแรงมากนะครับแน่นอนนะมันก็จะต้องล้มกันเป็นโดมิโนนะครับแต่ Jaecoo ไม่เหมือน NETA นะครับตามเกมที่วางไว้เนี่ยก็คือ Jaecoo เนี่ยเข้ามาในแบรนด์เครือของเชอรี่ถ้าใครไม่รู้นะ Omoda Jaecoo คือเป็นแบรนด์ที่เขากะเอาไว้ลุยตลาดต่างประเทศส่วนเชอรี่นะครับเป็นแบรนด์ที่เขาทำตลาดในประเทศแต่วันนี้มาทั้ง Omoda ทั้งเจเชอรี่เนี่ยกูนี่งงเลยครับว่าเฮ้ย มันจะมาตีกันไหมนะครับ Product Line จะแบ่งกันยังไง ซึ่งวันนี้ก็ยังงงๆนะครับ Chery เองเป็นบริษัทรถยนต์ top three นะครับก็คือเป็นแบรนด์ legacy อย่างที่พี่ติ่งเคยบอกนะครับเป็นแบรนด์ legacy ที่ขายรถน้ำมัน แล้วก็มาทำรถไฟฟ้านะครับซึ่งก็บอกว่าเป็นบริษัทที่แข็งแรง top three นะฮะทางการเงินและสายการผลิตทั่วโลกนะครับส่วนโอมาดะเนี่ยเอามาทำตลาดต่างประเทศนะฮะเน้นขายส่งออกนะครับด้วยดีไซน์โลโก้การตลาดคือวางภาพลักษณ์ให้มันดูเป็น international มันไม่ดูแบบเป็นเจ๊กนะฮะดูแบบอินเตอร์อินเตอร์เป็นจีนอินเตอร์นิดนึงนะครับฐานการผลิตเนี่ยการลงทุนเนี่ย Jaecoo เป็นการลงทุนโดยบริษัทแม่เองนะครับไม่ใช่ NETA NETA บางคนบอกว่าเฮ้ยมันก็มีโรงงานนะเดี๋ยวใจเย็นๆนะ NETA จ้างบางชันเยเนอรัลผลิตนะโดยการทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงร่วมกันว่าจะต้องผลิตได้กี่คันต่อปีนะครับพูดง่ายๆก็คือจ้างผลิตนะฮะไม่ได้มีโรงงานเป็นของตัวเองนะซึ่งแตกต่างกับ Jaecoo ที่เอาเงินของตัวเองมาลงทุนนะครับดังนั้นนะฮะกลยุทธ์ของ Jaecoo มันก็เลยเป็นอารมณ์เหมือนขายถูกวันนี้เพื่อชนะในวันพรุ่งนี้ในระยะยาวนะครับโดยการลดต้นทุนในฝั่งการผลิตของเขานี่เองแต่มาถึงตรงนี้นะฮะผมก็ไม่ได้บอกว่า Jaecoo จะดีนะครับจะโอเคอย่างที่บอกนะบางคนบอกเฮ้ยพี่เวลมาอวย Jaecoo ป่ะผมว่ายังมีสาม question mark ที่ผมยังตั้งคำถามเอาไว้นะครับอันแรกเลยนะก็คือการหั่นราคาแบบนี้เนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะระยะสั้นกลยุทธ์ระยะสั้นนะทำโปรโมชั่นเนี่ยผมโอเคนะครับแต่วันนี้คุณจะทำระยะยาวเนี่ยมันจะกลายเป็นการสร้าง iconic ว่าเฮ้ยราคา บี เอช วี มันต้องเริ่มต้นไม่เกิน หกแสน นะครับนั่นจะทำให้วันนี้นะฮะแบรนด์อื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นค่ายญี่ปุ่นค่ายยุโรปเนี่ยอาจจะถอยหนีนะโดยเฉพาะกลุ่มนี้นะอย่าลืมว่ากลุ่มนี้เนี่ยโตโยต้าก็ยังครองนะอย่างพวก Corolla Cross นะฮะหรือ Yaris Cross นะครับพอมาทำทุบราคาแบบนี้คนอื่นก็อยู่ไม่ได้นะครับกลายเป็นว่าประเทศไทยจะถูกผูกขาดด้วยอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะ อี วี จากประเทศจีนนะครับถ้าคุณมาทำราคาถูกแบบนี้นะคนอื่นอยู่ไม่ได้นะครับอย่างที่สองนะครับถ้าพูดถึงการผลิตนะฮะถ้าวันนี้เนี่ยผู้ผลิตไทยไม่พร้อมนะถ้าคุณบอกว่าจะใช้ local content แต่ไม่มีผู้ผลิตผลิตได้นะนั่นกลายเป็นว่าเขาก็จะหาแบรนด์จีนมาเพราะเขาต้องเร่งผลิตแล้วดิจะลดลดต้นทุนนะครับมันก็ทำให้บ้านเราเสียโอกาสนะถ้าความพร้อม supply chain ในส่วนของ อี วี เราไม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะสิ่งที่หลายคนก็ถามบอกว่าเฮ้ยโอมาดะ Jaecoo ไฟว์เนี่ยโอเคไหมนะครับผมก็ตอบว่าในตัว Product มันก็โอเคสมราคานะฮะแต่สิ่งที่ผมยังไม่รู้เลยก็คือเรื่องของบริการหลังการขายนะฮะซึ่งเขาก็เห็นไปเปิดคลังอะไรว่ามีอะไรอยู่แล้วนู่นนี่นั่นนะครับและเรื่องของบุคลากรเป็นยังไงเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะซึ่งก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าหลังการขายจะเป็นยังไงเพราะวันนี้มีคนมาใช้แล้วสมมติถ้าขายนะตามยอดจองจริงนะ หกพัน กว่าคนคุณเตรียมความพร้อมเรื่องหลังการขายแล้วหรือเปล่าก็สรุปนะครับสำหรับเจ้าตัว Jaecoo ไฟว์ อี วี นะหั่นราคาแบบนี้จะไปรอดไหม จะซ้ำรอย NETA หรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกว่าการที่เขาหั่นราคานะเรียกได้ว่าสร้างกระแสนะครับเกม game changer ทำให้ Jaecoo เนี่ยกลับมาพังงาดได้นะด้วยยอดขายที่บอกว่าถล่มทลายนะ หกพัน กว่าคันนะครับซึ่งถ้าเขาส่งได้จริงนะก็ถือว่าอ่ะมันก็พอไปรอดได้ส่วนที่เขาขาดทุนคันละ แปดหมื่น อย่างที่บอกไปนะครับเขาก็มีเงินมา support นะเขาไม่ได้ขาดทุนส่วนที่เขาขาดทุนมันอาจจะขาดทุนกำไรก็ได้นะครับแถมวันนี้มีตัวช่วยอย่างเงินสนับสนุนนะที่ได้คันละ หนึ่งแสน ก็ยังติดบวกคันละ สองหมื่น นะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนสักทีเดียวแถมยังมีเงินบริษัทแม่ที่ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเงินรัฐบาลสนับสนุนนะดอกเบี้ยต่ำที่ให้เช่าราคาพิเศษเงินค้ำประกันนู่นนี่นั่นนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ขาดทุนเชิงตัวเลขที่มันเอาเผาเงินทิ้งอย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นค่าการตลาดต่างหากนะครับส่วนถามว่าจะซ้ำรอย NETA หรือไม่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่มันแตกต่างกับ NETA นะฮะนั่นก็คือว่าเขามีการลงทุนสร้างโรงงานเองนะครับนี่ยังไม่พูดถึงนะโปรเจกต์ที่เขาเนี่ยไป co นะครับกับรถยนต์แห่งชาติที่ไป co กับหน่วยงานรัฐบาลในประเทศไทยเนี่ยอันนี้จะเป็นการสร้าง trademark นะครับทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยวันนี้รัฐบาลไทยยังใช้แบรนด์ของ omodajaecoo หรือใช้แบรนด์ของเครือเชอรี่นะครับจะขายส่งออกนะมีตลาดส่งออกรองรับนะเพราะอย่าลืมว่าวันนี้ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยต่างประเทศในโซนอาเซียนเนี่ยเชื่อใน Product Made in Thailand นะครับเพราะว่าเราขึ้นชื่อเรื่องของการผลิตรถยนต์ส่งออกนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นทางรอดทำให้เขาอยู่ยาวๆได้นะครับแต่ก็ต้องมาดูกันต่อไปเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและสงครามราคาที่ยังดุเดือดประทุอยู่ในปัจจุบันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว Jaecoo ไฟว์ EV นะคิดว่าตามที่ผมวิเคราะห์เนี่ยเขาจะรอดจริงไหมนะครับหรือคิดว่าเขาจะไปต่อได้หรือเปล่าถ้าเขาเปิดตัวตัวใหม่ราคาควรเป็นเท่าไหร่ดีนะครับสามารถแสดงความเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้าไปรีวิวตัว Jaecoo ไฟว์ EV นะฮะจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ